วันนี้หยงงดเข้าครัวหนึ่งวันค่ะพามากินขนมไทยแบรนด์ดังที่อร่อยทุกเมนูที่ไหนนะคะ
เจอ
เป็นต้องซื้อทุกครั้ง ใครที่ชอบกินขนมไทยกลิ่นใบเตยนะคะหยงแนะนำหยกสดเลยค่ะ ช่วงนี้นะคะ เขามีเมนูพิเศษมะนาวใบเตยสดวุ้นใบเตยสดตัดด้วยความเปรี้ยวของมะนาวไทย
วุ้น
ไม่น่าเชื่อเลยค่ะว่าเข้ากันมากให้ความสดชื่นแบบมิติใหม่ส่วนตัวนี้นะคะ คือขนมจ่ามงกุฎขนมไทยดั้งเดิมนะคะ หาทานยากแล้วก็เหนียวนุ่มมากกลิ่นใบเตยนะคะ
หอม
แล้วก็มีกลิ่นอบควันเทียนนิดหน่อยก็คือละมุนลิ้นมากเลยค่ะ
รสชาติ
ส่วนตัวนี้นะคะเป็นขนมเปียกปูนกะทิค่ะตัวขนมนะคะเขามีความเข้มข้นของกลิ่นใบเตยน้อยแล้วก็น้ำกะทิเขามีความเค็มๆนิดโรยงาคั่วก่อนกินค่ะ
ค่ะ หวาน หน่อย
อร่อยมาก ส่วนขนมตัวนี้นะคะ ชื่อว่าบูหลันมรกตครั้งที่หยงไปซื้อนะคะ
ทุก
ไม่เคยซื้อทันเลยค่ะน้องขายดีมากแป้งขอบๆนะคะ
ตัว
จะหนึบๆหอมกลิ่นใบเตยตรงกลางค่ะเป็นสังขยาคือความอร่อยแบบลงตัวค่ะ
ส่วน มัน
ส่วนตัวนี้ค่ะขนมถ้วยจีนขนมโบราณที่หาทานยากอีกหนึ่งเมนูแป้งจะหนึบๆราดด้วยน้ำตาลมะพร้าวไหม้แล้วก็งาขาวคั่วใครที่ยังไม่เคยลองต้องลองค่ะส่วนขนมอินทนินตัวนี้นะคะ
เป็น ตัว ค่ะ
เขาบอกว่าขายดีมากหนึบๆหอมกลิ่นควันเทียนขนมของร้านนี้นะคะ
แป้ง ขนม
กลิ่นใบเตยชัดทุกตัวใส่น้ำกะทิที่มีรสเค็มนิดๆนะคะ
เพราะ
ทุกคนคืออร่อยมากน้ำจนหยดสุดท้ายจริงๆค่ะ
สด
ส่วนขนมตัวนี้นะคะ ชื่อว่าหยกมณีเป็นสาคูเคี่ยวในน้ำใบเตยขนมร้านนี้นะคะหยงชอบตรงที่เขาหวานน้อยท็อปปิ้งใดๆนะคะ
ขนม และ
ที่ต้องกินคู่กับขนมทุกอย่างคือรวมกันและอร่อยลงตัวมาก
ทุก
ส่วนในขวดนี้นะคะ เป็นน้ำใบเตยทางร้านเคลมมาว่าต้มสดใหม่ทุกวันน้อยค่ะ
ที่ อัน
ดื่มง่ายได้ทุกเวลาไม่กินน้ำตาลนะคะ
ใคร
เขามีแบบใส่หญ้าหวานด้วย ใครอยากจะ enjoy แบบนี้นะคะ เช็คสาขาใกล้บ้านได้เลย
ยก
สดเขามีหลายสาขามาก ใครชอบตัวไหนของหยกสดบ้างคะ คอมเมนต์มาเลย